โรงเรียนบ้านคำแม่นาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านคำแม่นาง ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลหนองซน อำเภอนาทม จังหวัดนครพนม เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบเก้า คน ภายใต้การบริหารงานของนางสาวนิตยาสายเครือติ๊บ ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านคำแม่นาง มุ่งมั่นพัฒนาวิชาการเพื่อก้าวสู่มาตรฐานสากล ชุมชนมีส่วนร่วมบริหารจัดการ สืบสานเศรษฐกิจพอเพียง อยู่คู่เคียงสิ่งแวดล้อม ประหยัดและอดออม เพียบพร้อมด้วยคุณธรรมจริยธรรม นำหน้าด้วย ไอ ซี ที ครูและนักเรียนดีมีคุณภาพ อัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านคำแม่นาง ประหยัดและอดออม เอกลักษณ์ของโรงเรียนบ้านคำแม่นาง วิชาการดี กีฬาเด่น โรงเรียนบ้านคำแม่นาง มีการขับเคลื่อน การบริหารจัดการสถานศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ด้วยรูปแบบพิกเลตโมเดล วิธีการพัฒนาสถานศึกษาพอเพียง ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ได้เป็น สาม ระยะคือ ระยะที่ หนึ่ง ระยะเตรียมการ ระยะที่ สอง ระยะดำเนินการ ระยะที่ สาม ระยะประเมินผล โรงเรียนบ้านคำแม่นาง มีแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งได้จัดเป็นฐาน จำนวน หก ฐานการเรียนรู้ ดังนี้ ฐานการเรียนรู้ที่ หนึ่ง บ้านนักวิทย์ พิชิตความพอเพียง ของเด็กปฐมวัย ฐานการเรียนรู้ที่ สอง เกษตรทฤษฎีใหม่ หัวใจพอเพียง ฐานการเรียนรู้ที่ สาม รู้ออม เพิ่มพูนรายได้ ใช้จ่ายพอเพียง ฐานการเรียนรู้ที่ สี่ นันทนาการ บันดาลสุข คู่ความสนุก สู่ความพอเพียง ฐานการเรียนรู้ที่ ห้า ห้องสมุดศึกษา น้อมนำศาสตร์พระราชา ขุมทรัพย์ล้ำค่าความรู้ สู่ความพอเพียง ฐานการเรียนรู้ที่ หก ขยะรีไซเคิล เดินตามพ่อ วิถีพอเพียง โรงเรียนบ้านคำแม่นาง ผ่านการคัดเลือกให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ต้นแบบด้านการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนบ้านคำแม่นาง มีการเผยแพร่และขยายผลของศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาให้กับโรงเรียนในกลุ่มเครือข่าย และโรงเรียนที่มีความสนใจเข้าศึกษาดูงาน
ค่ะสำหรับโรงเรียนบ้านคำแม่นางเรานะคะก็ เป็นโรงเรียนที่ เป็นศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตสองนะคะซึ่งเราก็ได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินงานของโรงเรียนนะคะก็ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะนับถึงตอนนี้ก็เป็นระยะเวลา สาม ปีกว่าแล้วนะคะซึ่งในในการดำเนินงานนะคะทางโรงเรียนเราได้ มี แนวการดำเนินงาน ด้วยรูปแบบ Piglet Model นะคะ ใน Piglet Model เนี่ยเราจะมีตัวหนึ่ง ที่ ใช้ในการขับเคลื่อนนะคะ เพื่อให้งานของ โรงเรียนเรานะคะในทุกๆด้าน การพัฒนางานในทุกๆด้านเนี่ยมันประสบความสำเร็จนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเราก็ยึดในหลักการทำงานนะคะของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะรัชกาลที่เก้า ด้วยหลักว่าการทำงานของโรงเรียนนั้นนะคะก็ให้คุณครูให้บุคลากรเราทำงานกันอย่างมีความสุขนะคะแล้วก็ทุกภาคส่วนมีการทำงานแบบมีส่วนร่วมนะคะมีการศึกษาหาข้อมูลอะไรกันต่างๆนะคะเพื่อการพัฒนางานเพื่อการแก้ไขปัญหาต่างๆอย่างเป็นระบบ เป็นหลักการ หลักการทรงงานของพระองค์ท่านนะคะแล้วก็สามห่วงสองเงื่อนไขเนี่ยต้องเอามาใช้ในการดำเนินการนะคะของคุณครูซึ่งทางโรงเรียนนะคะก็ให้คุณครูเรายึดเป็นเป็นหลักสำคัญนะคะซึ่งจะต้องให้การทำงานหรือว่าการพัฒนางานพัฒนาองค์กรต่างๆในทุกๆด้านนั้นมันมันประกอบด้วยองค์ความรู้นะคะความรอบรู้แล้วก็มีคุณธรรมรวมถึงการ ยึดหลักความคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดกับนักเรียนนะคะ ทางโรงเรียนก็ ยึดถือ แนวปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาโดยตลอดค่ะ ดังจะเห็นจากการทำงานในด้านต่างๆของคุณครูแล้วก็นักเรียนนะคะที่ได้ผ่านการอบรมรวมถึง การเรียนรู้ต่างๆในห้องเรียนนะคะ เราจะใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นเป็นตัวขับเคลื่อนนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางน้ำทิพย์เกษมสินนะคะคุณครูผู้สอนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ ค่ะ การจัดการเรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ก็ได้บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เข้า เป็นส่วนหนึ่งในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ภายใต้สามห่วงสองเงื่อนไข แล้วก็สี่มิติค่ะค่ะ การจัดการเรียนการสอนของวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ก็ได้ ใช้รูปแบบการจัดกิจกรรมโดยใช้โครงงานนะคะบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ในการจัดการเรียนการสอน ซึ่งเป็นการใช้ วัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะคะ มาใช้บูรณาการในการปฏิบัติการทดลองค่ะ การปฏิบัติการทดลอง โดยใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นนี้ก็สามารถที่จะช่วยให้นักเรียนนะคะ บูรณาการนะคะ จากสิ่งที่มีอยู่นะคะ มาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ แล้วก็ก็จะส่งผลให้นักเรียนได้ ฝึกปฏิบัติได้จริงนะคะ แล้วก็นักเรียนก็มีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการทดลองการสังเกตนะคะ หรือทักษะการตั้งสมมติฐานนะคะ ก็ สามารถให้นักเรียน สามารถที่จะให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ส่งผลให้นักเรียนมี ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้นนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะทำให้นักเรียนมีคุณลักษณะพึงประสงค์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะคะ แล้วก็ความมีวินัยแล้วก็ความพอเพียงค่ะค่ะก็ทักษะกระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นก็ช่วยให้นักเรียนมีความรู้ความใจ แล้วก็ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้นได้ค่ะค่ะ